หากท่านสามารถเอาชนะสามคนนี้ได้แล้วก็ ข้าจะยอมรับว่าวิชาบูตึงเป็นหนึ่งจริงๆนะ
เลออ๋อ
ไม่อย่างนั้น
อ๋อ
ยุทธภพจะพูดยังไง
อ๋อ
ข้าคงไม่ต้องบอกหรอกนะ
นะ
ท่านนักพรตเตีย ท่านลองสู้กับเจ้าสามดูก่อนก็แล้วกันนะ
ฮันเตีย เชิญ โอ้ โอ้โห
ดุ
ขอให้ตะคริวกินมัน โอ้โหเราว่าร่างกายจริงๆกระทืบแตกเลย
ข้ายังทำไม่ได้เลย
ทำไมนังหนูนั่นมีคนเก่งเยอะจัง
ท่านนักพรต หากท่านไม่อยากสู้ ก็บอกได้นะ ข้าไม่บังคับท่านหรอก
อาจารย์ปู เขาแค่อยากเห็นกระบวนท่าของบูตึงของเราเท่านั้นเองเน่ะไม่ต้องลำบากกับท่านหรอกนะ ให้สิทธิ์เน่ะแสดงให้เขาได้ดูก็แล้วกันครับ
ใครอ่ะ
คนผู้นี้เป็นวิชาวชิระปราบมารของเสาหลินคงจะไปยอดฝีมือมาจากสายหก เด็กอยังเจ้าเนี่ยออกไปอาจจะมีอันตรายได้นะ
วัดเส้าหลินเหรอ ท่าทางน่าสนุกจังเลย
อาจารย์เขารู้จักวิชาไทเก๊กได้ยังไง
ไม่ใช่ลูกศิษย์เจ้าหรอกเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ
หา สงสัยตอนที่เขาสอนเจ้านะเขาอยู่ข้างๆก็เลยจำได้นะ โอ้เด็กคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆ ใช้ใจไม่ใช้แรง หมุนวนวังวน ไม่มีสิ้นสุด เคลื่อนไหวตามสภาพ ให้คู่ต่อสู้แพ้ภัยตัวเอง กระบวนท่าต่อเนื่องไม่สิ้นสุด
ส่งขี้ผึ้งหยกดำมาเดี๋ยวนี้
นี่เป็นความลับของสำนักข้าน่ะแม้แต่ศิษย์ข้ายังไม่รู้เจ้าไปได้ยินมาจากไหน ใครบอกกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าแค่ลองถามดู อย่ารู้ท่านหมอโอ้นะเขาพูดจริงหรือเปล่าส่งยามาให้ข้าเร็วเข้า
ไม่มี
เฮ้ย เอายามา
ไม่มี
เอายามา
ไม่มี
ดุจลำน้ำฉางเจียงไหลต่อเนื่อง
ทองจักยา ไอ้นี่ก็ทุบลักลัก
เฮ้ย โอ้โห ส่งขี้ผึ้งหยกดำมาเดี๋ยวนี้
ท่านเนี่ยหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ ถึงกับกล้า ปลอมตัวเป็นศิษย์บู๊ตึงก็ได้ด้วย
ก็ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนนี่นะพ่อข้าเตียช่วยซัวน่ะเป็นศิษย์คนที่5ของอาจารย์ปู่ข้า ข้าเตียบอกกี้ก็จะเป็นศิษย์ของบูตึงด้วยเช่นเดียวกันปลอมเปลืออะไรกัน หลานศิษย์เตียบอกกี้ขอคารวะอาจารย์ปู่ท่านลุงสามครับ
นึกแล้ว
สถานการณ์บังคับอภัยให้หลานที่ต้องปิดบังตัวเองด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นไรเขาเรียกว่าคนฉลาด ลุกขึ้นหลานเอ้ย อาจารย์ปู่แหมหลงนึกว่า เจ้าเนี่ยนะ ไม่ให้พิเศษ เจ้ายังไม่ตายพิเศษมาก
อาจารย์ปู่ ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน
เจ้ายังไม่ตายพ่อเจ้าหมดห่วงแล้ว
ท่านเตียยินดีด้วยที่ท่านมีหลานศิษย์เก่งแบบนี้
เช่นกันเช่นกันยินดีที่ท่านมีหลานชายเก่งแบบนี้ เก่งจริงๆ
เก่งกับผีนะสิเจ้าแก่บ้าเอ้ย ดันอบรมหลานเจ้าเล่ห์แบบนี้ก็ได้ด้วยเนี่ย
ดู
แม่นางเตีย เจ้าสามได้เป็นคนของเจ้า จะคงมีขี้ผึ้งหยกดำใช่ไหม โปรดมอบมาให้ข้านำมารักษาท่านลุงกับท่านอาของข้าด้วยเถอะ
ทำไมก็ต้องให้ด้วยล่ะ ข้าเกลียดเจ้าข้าอยากฆ่าเจ้าจะตายไป ล้างแค้นที่เจ้าเนี่ยเคยรังแกข้าเมื่อคราวก่อนนั้นยังไงล่ะ
ครั้งนั้นข้าทำไปเน่ะเพราะข้าต้องการจะช่วยคนจึงได้ล่วงเกินเจ้าแต่ว่าใจจริงแล้วนะข้าไม่อยากทำเลยนะ ข้าขอโทษด้วยนะ
ท่านอยากได้ขี้ผึ้งหยกดำไม่เห็นจะยากขอแค่ท่านรับปากข้า3 เรื่องข้าจะมอบให้
อะไรว่ามา
ก็ยังนึกไม่ออกนะไว้ข้านึกออกเมื่อไหร่จะบอกให้ท่านไปทำเองก็แล้วกัน
ได้ยังไงกันน่ะ หากเจ้าให้ข้าฆ่าตัวตายหรือเป็นหมูเป็นหมานะข้าไม่แย่หรอกเหรอเนี่ย
ข้าไม่ให้ท่านฆ่าตัวตายหรือว่าให้ไปเป็นหมูเป็นหมาหรอกนะ ต่อให้ท่านยอมทำ มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ได้ ขอเพียงไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียหรือเป็นไปไม่ได้ ข้าเตียบอกกี้เนี่ยยินดีรับปากกับเจ้า
คุณชายคะ คุณชาย
อ้าวเสี่ยวเจียว
คุณชายท่านปลอดภัยนะคะ
ข้าปลอดภัยเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกเจ้ามาได้ยังไงเนี่ย
ข้ากับพี่ปุ๊กหุยพาท่านหกมาส่งค่ะ
อ๋อแล้วท่านอาหกล่ะ
อ๋ออีกเดี๋ยวก็จะมาถึงแล้วล่ะค่ะ
เจ้าใหญ่
ครับ
เลย
ไปฟันแขนของหมอนั่นไม้ข้าทีสิ
ครับ เรื่องฟันขอให้บอก
ระวังนะ
ให้ จ้า ฟันก็นี่ก็ให้แล้วให้เจ้าฟัน ฟัน ให้ ฟัน ฟัน ฟัน
นางหนูโหดร้ายเกินไปแล้วถึงจะใช้กระบี่อิงฟ้ามาทำร้ายท่านประมุขข้าระ
ข้าโหดทำไมล่ะ ใครใช้เขาเอาของที่ข้าให้ ไปให้ผู้หญิงอื่นต่อล่ะ
หึงหึง
เฮ้ยเจ้า บอกกี้ นี่คือเพลงกระบี่ไทยแก
แหม่ พลิ้ว คนเอ้ยปวดเตีย ว่า พยายาม เอวไม่อ่อนเหมือนท่าน ของข้าใส่บินสูงไว้ มองกันแล้วบ้านขาวบ้านดำมองหน้ากันนะ
โอ้ย
อะไรจะพลิ้วขนาดนั้นหมุนติ้ว
เฮ้ย
เป็นไง ดิเก๋ดิเก๋
บอกกี้เอ้ยเห็นชัดไหม
ชัดครับ
แล้วจำได้หรือเปล่า
นะโธ่รุ่นนี้แล้ว
จำได้เพียงครึ่งเดียวครับ
อ้าว
โธ่
เวลานี้ต้องลำบากเจ้าแล้วนะ
อืม อืม
ตอนนี้เป็นยังไง
อืมตอบหน้าทุบ
อ๋อ
อืม
ลืมจะหมดแล้วครับ
โธ่เวรกรรมลืมมากกว่าเก่าอีกท่านประมุขปะโธ่
อ้าว ท่านเตียเพลงกระบี่ท่านลึกซึ้งเกินไปแค่รอบเดียวใครจะจำได้
เออ
ช่วยแสดงให้ดูอีกครั้งเซ
ไหวไหมอีกรอบนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
คืนมาแล้วมั้ง
อ๋อลืมหมดแล้วครับ
จะเกย
อ้าว
ลืมหมดไม่เหลือเลยครับ
ค่ะดี
ไม่เลวไม่เลวลืมได้เร็วดีมาก
อ้าวพวกเขาเล่นอะไรกันเนี่ยคนนั้นบอกลืมคนนี้บอกดี
ยังไง ฮะมาสอนกันตอนนี้มันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ
ยายขอร้องยาย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวละยายกันเนี่ยโดนของจริงแล้ว
เนี่ยฟัน
อาที่เขาบอก
อย่างเดียว
ลืมมายายดู
ไอ้พ่อเฮ้ยฟัน ฟัน เฮ้ย ย่า เฮ้ย จ้า เฮ้ย จ้า จ้า เฮ้ย อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย ว้า ยาย โอ้ ว้า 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 เฮ้ยย่า อ่า อ่า อ่า
อ้าว
เฮ้ย
หัวทิพหัวจัง
อ่า ไอ โอ้ เฮ้ยย้อยโอ้ย
โดนไปแล้วสิ
ปักปัก
ได้
โอ้ย
อ้าวโดนครบหมดเลย
โอ้ย โอ้
เลือด
นายท่านใหญ่ไม่เอาไหนโปรดอภัยให้ใหญ่ด้วย
ปะโดเอ้ย
หยุดก่อน ทำไมส่งขี้ผึ้งหยกดำมาให้ข้าอย่าคิดไปจากที่นี่เลย
ถอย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  ถอย ถอย
ใช่แล้ว
ท่านประมุขท่านประมุข
เป็นพวกมัน พวกมัน
นี่เอ้ย
พวกมัน
ท่านประมุข
โอเค
พวกมัน
บอกกี้บอกกี้
เป็นไงบ้าง
เป็นพวกมัน
ใช่
เป็นพวกมัน
ฮะ
เป็นพวกมัน
เอาพวกมันนะเอาไปซะแล้วท่านประมุขท่านประมุข
โอเค